อ๋อเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว เราเข้ามาถึงวัดแล้วเราได้มาทำบุญได้มาถวายทาน <coughs> แล้วเราก็รู้จักการเจริญสติทำความสงบให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรานั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆให้เกิดความเคยชินแม้แต่เรื่องการหายใจเข้าออกหายใจอย่างไรเราถึงจะรู้เท่าทันหายใจอย่างไรเราถึงจะรู้ให้ต่อเนื่อง เราพยายามหัดสังเกตหัดสร้างความรู้สึกรับรู้เวลาลมสัมผัสกระทบปลายจมูกของเรา ความรู้ตัวนี่แหละภาษาธรรมะท่านเรียกว่ารู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะนั่งตามสบายนะไม่ต้องพนมมือ วางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องไปคร่ำเคร่งไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ฟังไปด้วยการโน้มการสำเนียกการสร้างความรู้ตัว ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นความสงบนั่นแหละคือความปกติความปกตินั่นแหละก็คือ บุญตัวบุญนะตัวใจใจปกติใจไม่ปรุงไม่แต่งใจไม่เกิดกิเลสใจไม่ได้ ปรุงแต่งส่งออกไปภายนอกแต่ความหลงนั้นเขามีมาตั้งนาน หลงเกิดเขามีมาตั้งนานถ้าเขาไม่หลงเขาคงไม่เกิด เขาเกิดมาอยู่ในภพของมนุษย์แล้วก็มายึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนอัตตาตัวตนในขันธ์ห้าหลายชั้น เราต้องมา ศึกษามาค้นคว้ามาทำความเข้าใจ ตามแนวทางของพระพุทธองค์ โดยการเจริญสติเข้าไปหมั่นพร่ำสอนใจหมั่นวิเคราะห์ใจของเราอยู่ตลอดเวลา ให้เกิดความเคยชิน ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะรู้ปั๊บเราก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปทุกคนก็ได้ปฏิบัติธรรมกันมาก่อน แล้วก็ ปฏิบัติกันมาเรื่อยๆอยู่ในระดับของสมมุติตั้งแต่เกิดนั่นแหละจากเด็กเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่จากเด็กได้รับการศึกษาได้รับการเรียนได้รับการอบรมจากพ่อจากแม่แล้วก็จากครูบาอาจารย์ ค่อยไต่เต้าขึ้นมามีการพัฒนามาเรื่อยๆวันนี้ก็ได้มีคณะ ครูและนักเรียนจากโรงเรียนสตรีศึกษาจากร้อยเอ็ด ได้พากันมา สร้างบุญสร้างตบะสร้างบารมี ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ก็พากันพาลูกศิษย์ลูกหาพากันมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมี ทั้งการทำบุญทั้งการให้ทานทั้งน้อมนำสติปัญญา ให้มีให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ เป็นผู้มีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในระดับหนึ่ง พ่อแม่ก็อบรมมาอยู่ในระดับหนึ่งทีนี้ก็ถึงการถึงเวลาครูบาอาจารย์ก็ช่วยอบรมช่วยขัดเกลา พามาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็พามาศึกษามาค้นคว้ามาทำความเข้าใจ เพื่อที่จะเอาไปใช้เอาไปดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเราเอง ก็เป็นบุคคลที่โชคดี อยู่ในระดับหนึ่งทีนี้เราจะทำบุญให้กับตัวเราหรือไม่แต่ละวันตื่นขึ้นมา เราวิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราว่าขณะนี้เรากำลังมีหน้าที่อย่างไรเราเป็นนักเรียน เรามีความตั้งใจเรียนมีความขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบมีความเสียสละ กับตัวเราหรือไม่เราได้ทำบุญกับตัวของเราหรือไม่ทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนกับครูบาอาจารย์ก็ทำบุญให้กับตัวเรานั่นแหละ อานิสงส์ผลบุญก็จะส่งไพศาลแผ่ออกไปถึงพ่อถึงแม่ถึงครูบาอาจารย์ ก็พยายามพากันวิเคราะห์พิจารณา ครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็เป็นผู้นำบุญเป็นสะพาน พาทำพาสร้างพาแสวง พาทำให้มีให้เกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเราว่าจะ ยังบุญให้เกิดขึ้นกับตัวของเราได้หรือไม่ความขยันของเรามีเพียงพอหรือเปล่าเรามีความเกียจคร้าน เราก็พยายามละความเกียจคร้าน เรามีความรับผิดชอบหรือว่าเราไม่มีความรับผิดชอบหรือว่าเรามีความเห็นแก่ตัว เราก็พยายามหมั่นวิเคราะห์หมั่นสังเกต หมั่นสำรวจหมั่นทำความเข้าใจ ยังประโยชน์ให้มีให้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเรา การเวลาทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็จะออกมาดี ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่มัวเมาเล่นสนุกสนาน เราพยายามสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเรา อยู่ตลอดเวลา วันนี้เดือนนี้ปีหน้าเขาจะส่งผลให้เราขอให้เรามีความตั้งใจทำเถอะ อย่าพากันประมาทไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ พยายามสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้น รู้จักวิเคราะห์รู้จักสำรวจรู้จักทำความเข้าใจความอ่อนน้อมถ่อมตนความกตัญญูกตเวที ความเสียสละความอดทนมีสัจจะมีความจริงใจต่อตัวเราเอง ก็จะส่งผลถึงอนาคตเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้รากไม้ถ้าเราหมั่นดูแลหมั่นให้น้ำให้ปุ๋ยหมั่นทำความเข้าใจถึงเวลาเขาก็ออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ได้การประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจของเราก็เหมือนกัน การเจริญสติลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เป็นลักษณะอย่างนี้ ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องความขยันหมั่นเพียรความเป็นบุคคลที่มีความเป็นระเบียบ รู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจรู้จักอย่างให้มีให้เกิดขึ้น ถึงวาระเวลานี้ถึงเราจะยัง มีความเพียรไม่ เต็มที่แต่คณะครูบาอาจารย์ก็พานำพา บำเพ็ญพาทำพาสร้าง อะไรที่จะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน ที่ไร่ที่นาที่โรงเรียน เรามีความเสียสละไม่เห็นแก่ตัว ไม่มีความอิจฉาริษยา เราพยายามยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งเพิ่มความรักความสมัครสมานสามัคคี ไม่เห็นแก่ตัว พยายามช่วยเหลือตัวเราให้ได้เสียก่อนก็จะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่พี่สู่น้อง ถ้าเราช่วยเหลือตัวเราไม่ได้ ใครล่ะจะมาช่วยเหลือเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นบุคคลที่มีบุญ ได้ช่วยอนุเคราะห์เกื้อหนุนทุกวิถีทาง ที่จะนำพาลูกศิษย์ลูกหาให้ขึ้นสู่ที่สูง นอกจากตัวของเราจะช่วยตัวของเรา ให้ได้แล้ว เราก็จะได้ล้นออกไปช่วยเหลือคนอื่น ก็พยายามนะ การเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้พากันตั้งใจเราทำดีเราก็ได้ทำบุญให้กับตัวเรา ทำบุญให้กับพ่อกับแม่พ่อแม่ก็พลอยดีใจ ว่าลูกหลานจะเรียนจบได้พ่อแม่ลำบากหาเงินหาทองส่งเสียลูกหลานมา มีตั้งแต่ความสุขดีใจว่าลูกเราได้รับการศึกษาได้รับการเรียน ทีนี้ตัวของเราเราช่วยตัวของเรา ในระดับหนึ่งได้แล้วหรือยังมีความขยันหมั่นเพียรมีความประหยัดมีรู้จักมองเห็นเหตุเห็นผล เมื่อโตขึ้นมีความรับผิดชอบได้เต็มที่นั่นแหละเราจะได้มองเห็นอานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำ ในสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พาดำเนิน พยายามพากันนะวันนี้ก็ คณะอาจารย์ก็ได้พาลูกศิษย์ลูกหามาบำเพ็ญบุญ มาทำจิตอาสากันเพื่อจะได้ปลูกฝัง ในสิ่งที่ดีที่งามให้กับลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อก็จะได้มอบภาระมอบหน้าที่ให้ท่าน อาจารย์ต้าหรือว่าเจ้าคุณ ท่านได้ ช่วยดูแล ให้ไปช่วยกัน บำบัดบ่อขยะกำจัดขยะ ขยะที่เอาไปถมเอาไว้ที่ ฝั่ง ทางน้ำตกตัวใหม่ ได้ทำบ่อขยะ บ่อขยะเต็มแล้วก็จะได้เอาดินเข้าไปกลบอันนี้เป็นการกำจัดเป็นการ นั่นทำความสะอาดระบบระเบียบภายนอกให้เป็นระเบียบทีนี้ขยะภายในความโลภความโกรธความอยากความหลงเราก็ต้องมาเจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผลวิเคราะห์ตามเหตุตามผล ในวันข้างหน้าพวกเราก็คงจะเข้าใจ ในวันนี้เรายังไม่เข้าใจเราก็พยายาม ทำความเสียสละในระดับของสมมุติ ให้มีให้เกิดให้เป็นกิจวัตรประจำวันของเราจะได้ติดตามเนื้อตามตัวของเราเป็นอุปนิสัยติดตามตัวเราไปในวันข้างหน้า เราเดินปัญญาได้เมื่อไหร่เราก็จะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่พวกเราดำเนินมา หลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคนนะที่ได้มามีโอกาสได้มาจิตอาสากัน หลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคน การรับประทานข้าวปลาอาหารก็ไปที่โรงครัวมีอะไรก็ช่วยกันทำ มีอะไรก็ช่วยกันดูแลกัน ก่อนที่จะรับประทานข้าวปลาอาหารเราก็พยายามดูวิเคราะห์ใจของเราว่าเกิดความอยากหรือว่ากายของเราเกิดความหิว ถ้าใจเกิดความอยากก็รู้จักระงับยับยั้ง รู้จักควบคุม ความอยากนั่นแหละเป็นต้นตอแห่งความทุกข์เป็นต้นตอ แห่งการเกิดภพเกิดชาติแล้วก็ไปหลงไปยึดเขาเกิดอยู่ตรงไหนเราดับเราระงับเราควบคุมควบคุมตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ อะไรคือรูปอะไรคือนามสักวันหนึ่ง ในวันข้างหน้าก็คงจะเข้าใจถ้ากำลังสติปัญญาของเราเข้มแข็งแก่กล้าขึ้น ก็ต้องพยายามหมั่นสร้างตบะสร้างบารมีหมั่นบำเพ็ญไปเรื่อยๆ ถ้าถึงวาระเวลาดีไม่ดีโชคดีเราอาจจะไม่ได้กลับมาเกิดกัน เพราะว่าการเกิดทุกครั้งก็เป็นทุกข์ไม่ว่าเกิดทางกายเนื้อหรือว่าเกิดทางด้านจิตทางด้านวิญญาณในหลักธรรมคือความไม่เที่ยง เขาเรียกว่าเป็นทุกข์เราต้องมองหาทุกข์ให้เจอแล้วก็ดับทุกข์ละทุกข์ให้ได้ ก็จะเข้าถึงบรมสุขคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นก็ต้องพยายามกันนะเอาละวันนี้หลวงพ่อก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างไปสานต่อนะไปทำความเข้าใจกัน